อุ้ยพันกว่าเลยนี่น่าจิ๊กรหัสจริง
โอ้ว่าแล้วทำไมทำไมไม่รับบัฟแม่งเอ้ยไอเกียร์ฟูจิน
ๆพี่พี่ก็ดีไว้นะสนุกไหม
โหแอด
เป็นท่าหนึ่ง
เห็นเห็นเห็นเจดคุณริวฟีเอ็กอยากได้ เห็นอยากได้แล้วเนี่ยอยากได้เจด
มันยากสมชื่อ
นี่แหละโดนสวนนี่แหละนี่แหละ
ว่ายากมันยากสมชื่อจริงๆนะเนี่ย
ประเด็น อุ้ยหูกดเร็วจัด <laughs> กดเร็วจัด อุ้ยใช้ทาง
เจอฮะเจอ เจอแฮกเกอร์นะฮะเจอแฮกเกอร์ฉบับนี้
เออละเบอร์ละเบอร์ละ
เจอแฮกเกอร์ของแอดนะฮะ
ต่อยจนมันใช้ท่าไม่ได้ ต่อยมันจนจนใช้ท่าไม่ได้
ไอ้เหี้ยถ้าชีวิตจริงไอ้โดนต่อยขนาดนี้ไม่มีร้องอ่ะ
แตก
แบน
แบนทิ้งเลยอะ อืมเวลาผมใช้ท่าแบบเนี้ยผมไม่เคยถึงหรอกถึงสุดก็เก้าสิบ
อูแอดเอ็กซเรย์กำลังจะมา
มันติดเลือดมันจะไม่ฮี
ไอ้สกาเลตมันติดเรื่องอะไรมันหิวสกาเลต
ตามให้
แอดแอดมันมันมันรับดอทไหมแอด
รับอยู่รับอยู่เอ๊ะดอทอื่นรับแต่ว่าแต่ว่าถ้าติดเลือดไหลมันฮิวแอปประกาศเลย
โอ้ยรับ อ๋อผมรู้แล้วรู้แล้วช่วงนั้นใช้ไอ้สกอร์เปียนแล้วก็ใช้ดอทสูงไง มันจะมีพรสวรรค์ดอทอะที่ว่าทำให้ดอท แรงขึ้นแต่แอดผมใช้อะ รู้แล้วรู้แล้วผมใช้อะไร
สวยติดเลือดไหลด้วย
เห็นไหมดอทมันลดทีละสองหมื่น
แพง
ผมไปอัพพรสวรรค์ดอทแรงขึ้นอะ
นี่ทำไม <laughs> ทำไมดูคนอื่นเล่นรอบเดียวจะผ่านแล้วตัวเองเล่นแม่ง
อย่าพูดอย่างนั้น
กลายเป็นเลือดหมูพี่
คุณริวอย่าพูดอย่างริว
เลือด พูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
เจผมจะเงียบไป ปิดไมค์เลยดีไหมเนี่ย
พี่พูด ตะกี้พี่ พี่ริวพูดอะไร พี่ริวตะกี้พี่พูดอะไรนะ
ไอ้นี่แอดบอกว่าเนี่ยพูดแบบนั้นเดี๋ยวมันจะแพ้ปิดไมค์ได้ไหมเนี่ย
ตะกี้พี่พูดว่าอะไรนะผมไม่ได้ยินผมเลยปิด
อ๋อไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ก็พูดชัดไปแล้วนะ
ไม่ได้ยินนะหูโอ้ยหูดับแล้ว
กลายเป็นเลือด
กลายเลือดต้มหมูแล้ว
ทะเลเลยแอด
ท่าเหมือนกัน
ไหวไหมแอด ไหวไหมเฮ้ยได้อยู่เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยรอบเดียวเฮ้ยรอบเดียว
เจอส้นตีนมหาปลัย
เอ้ยแอดถ้าขอไม่ออกของสัญญาสัญญาเรียบร้อยนะเมื่อกี้เพราะว่าชิวมันเพราะว่าชิวไงเมื่อกี้